老子是你的大爹，你不要在这里再够巧了，老子是你妈妈的老汉儿，我不晓得，我需要钢的没得。
อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Ford by บังเบสนะครับ ผมเบสที่ปรึกษาการขายจาก Ford ไซดาบี้เจริญนครนะครับ วันนี้ผมพาคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ มาพบกับรถ ผู้บริหารนะครับปลดระวางนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่าเล็กรถ Exclusive Car อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่มีในสต็อกพร้อมส่งมอบเลยนะครับ ให้กับทางคุณลูกค้าที่สนใจในรถประเภทนี้ชนิดนี้นะครับผมแต่ก่อนจะไปรับชมนะครับ เหมือนเช่นเคยครับคุณลูกค้ายังไงฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Ford by บังเบสของผมไปด้วยนะครับ แล้วก็ความพิเศษของคันนี้นะครับ ส่วนลดจัดหนักออปชั่นที่ใส่ไปในตัวรถจัดหนักครับคุณลูกค้า เดี๋ยวมารับฟังราคาค่าตัวนะครับ และแคมเปญที่ผมจัดให้กับทางคุณลูกค้านะครับ พร้อมสเปคของเจ้าคันนี้กันนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เป็นรุ่น Ranger Stormtrak นะครับ 2.0 Bi Turbo ขับ 2 นะครับผม และอย่างที่เรียนแจ้งครับว่าคันนี้เป็นรถ Exclusive Car นะครับ รถผู้บริหารปลดระวางนะครับ มันคือรถมือหนึ่งนะครับคุณลูกค้า อันนี้ต้องทำความเข้าใจกันนิดหนึ่งมันไม่ใช่รถมือสองนะครับ ซึ่งในความหมายเราเนี่ยรถมือสองคือในหน้าเล่มเนี่ยเราจะเป็นชื่อลำดับที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ถูกไหมครับ แต่คันนี้หากคุณลูกค้าตัดสดนะครับ ชื่อในเล่มมันจะเป็นชื่อคุณลูกค้าท่านแรกนะครับ อันนี้ต้องทำความเข้าใจแต่แค่เป็นรถที่ผ่านการใช้งานโดยผู้บริหารขององค์กรเราแค่นั้นเองครับคุณลูกค้า แต่ส่วนรถผมเรียนแบบนี้ครับว่า เจ็บและจุกแน่นอนนะครับ เดี๋ยวยังไงวันนี้มารับชมกันครับว่าสเปคของมันเป็นอย่างไร และแคมเปญออปชั่นของแต่งที่ใส่เข้าไปคุ้มขนาดไหน เหมาะสมไหมที่จะได้ไว้ในครอบครอง เดี๋ยวไปรับชมกัน มาครับคุณลูกค้ามาดูสเปคในด้านหน้านะครับของเจ้า Stormtrak นะครับคันนี้กันนะครับรถ Exclusive Car นะครับ4x2 10 AT นะครับ Bi Turbo นะครับคันนี้นะครับเครื่องยนต์ของเขาเนี่ย มา จากโรงงานที่ 210 แรงม้านะครับแรงบิดที่ 500 นิวตันเมตรนะครับผมอย่างที่ทราบกันดีเลยว่ารุ่น Stormtrak นะครับจะเป็นรุ่นรองลงมาจาก Raptor นะครับซึ่งออปชั่นฟังก์ชันต่างๆนะครับที่ให้มาในรุ่นนี้ค่อนข้างครบถ้วนสมบูรณ์เลย แต่เขาจะอยู่ใน weight body ที่เป็น Ranger นะครับแต่ออปชั่นเหมือนกับตัว Raptor เลยไม่ได้ต่างกันเลยนะครับคุณลูกค้าโอเคครับในส่วนของด้านหน้านะครับเดิมๆเลยที่มาจากโรงงานนะครับอย่างแรกเลยที่เราจะเห็นเด่นชัดเลยนะครับ กระจังหน้านะครับสีดำนะครับตัดกับสีตัวรถนะครับเป็นสีดำและอีกอย่างหนึ่งความพิเศษของรุ่น Stormtrak นะครับลูกค้าจะเห็นว่าตัวโลโก้ของคำว่า Ford ด้านหน้านะครับ จะไม่ใช่สีขาวนวลนะครับ จะเป็นสีรมดำมานะครับ ซึ่งตอนนี้คือความโดดเด่นของรุ่น Stormtrak เลยนะครับ บวกกับตัวหนังสือคำว่า Ranger ที่ติดตั้งมาให้จากโรงงานนะครับ ที่ฝากระโปรงด้านหน้าเลยนะครับ และคันนี้ครับอย่างที่ผมเรียนแจ้ง คันนี้คือรถผู้บริหารปลดระวางนะครับ รถ Exclusive Car นะครับ จะมีการตกแต่งเพิ่มเติมก็คือตัว ครอบไฟหน้าเห็นไหมครับ ที่เพิ่มให้เข้ามาด้วย อันนี้เราก็ให้กับทางคุณลูกค้าไปเลยนะครับ และในส่วนของไฟหน้าเองนะครับ ไฟด้านหน้าจะเป็นไฟแบบ Matrix LED นะครับ แบบปรับมุมลำแสงอัตโนมัตินะครับ พ่วงมาด้วยกับตัวความพิเศษของรุ่น Stormtrak อีกตัวหนึ่งนะครับ จะเห็นว่าจะมีไฟที่กระจังหน้านะครับ เป็นไฟ AUX Lamp ตัวนี้จะติดเมื่อเวลาเราเปิดไฟสูงนะครับ ช่วยกับตัวไฟ Matrix LED นะครับ และตัวไฟ Daytime Running Light นะครับ ที่ให้มารูปแบบ C Clamp ที่มาใน NextGenRanger ทุกรุ่นของเราเลยนะครับ เดี๋ยวผมลอง สาธิตการใช้งานให้ดูนะครับ ของไฟ AUX Lamp ชุดนี้กัน มาครับ เห็นไหมครับคุณลูกค้า เขาจะติดพร้อมกับไฟสูงนะครับผม เดี๋ยวลองดูอีกทีครับ สั่งได้ครับบอกแล้วรุ่นนี้ ผมมีอับดุลอยู่ <laughs> เห็นไหมครับว่าความพิเศษของเขาเนี่ยค่อนข้าง แตกต่างจากรุ่นที่รองลงมานะครับ อย่างพวก Wildtrak เองนะครับ แต่ตัวนี้เองก็ช่วยในความสว่างนะครับ ที่เวลาเราขับรถเข้าป่า หรือว่าลุยในทางที่มันเป็นที่มืดนะครับ ไฟดวงนี้ มีประโยชน์อย่างมากนะครับในการใช้งาน พ่วงมาด้วยกับไฟดวงที่3นะครับ ที่สามารถส่องแสงเข้าไปในมุมอับนะครับ ก่อนที่คุณลูกค้าจะเลี้ยวนะครับ เวลาคุณลูกค้าเดินทาง adventure ทางมืดๆ ทางเปลี่ยวๆนะครับ ปกติแล้วแสงที่เราได้จากหน้าโคมเนี่ยมันจะพุ่งออกไปด้านหน้า แต่ของ NextGenRanger เรานะครับ จะมีไฟชุดนี้นะครับที่ให้มาด้วยนะครับ ซึ่งพอเวลาคุณลูกค้า หักพวงมาลัยหรือเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยสมมติคุณลูกค้าจะเลี้ยวขวา ไฟดวงนี้เขาจะติดขึ้นมานะครับ พร้อมกับส่องเฉียงออกไปนะครับ ในมุมด้านข้างนะครับที่เกือบเกือบ90 องศาเลยทีเดียวนะครับคุณลูกค้าจะเห็นมุมด้านนี้ก่อนที่คุณลูกค้าจะเลี้ยว หรือว่าพุ่งทะยานเข้าไปในเส้นทางที่มันเป็น พื้นที่มืดนะครับที่เรามองไม่เห็นนะครับ ในส่วนของด้านหน้าเพิ่มเติมครับก็จะมีตัว ไฟตัดหมอกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟแบบลูกแก้วนะครับ เป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับ และที่ให้มาจากโรงงานเลยนะครับ ด้านหน้าก็จะมีพวกกล้องนะครับ มองด้านหน้านะครับผม แล้วก็เรดาร์นะครับที่ให้มาพร้อมกับเซ็นเซอร์นะครับที่ให้มาทั้งหมด 6 จุดนะครับในด้านหน้าและด้านท้ายจะรวมกันทั้งหมด 12 จุด อย่างที่เรียนแจ้งครับรุ่น Stormtrak ตัวนี้นะครับรุ่น Stormtrak ตัวนี้เป็นรุ่นที่รองลงมาจาก Raptor แล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นออปชั่นความสะดวกสบายนะครับ การใช้งานต่างๆ ฟังก์ชันที่ให้มาเนี่ยค่อนข้างจะตอบโจทย์เป็นอย่างมากเลยนะครับคุณลูกค้า ตัวนี้ค่อนข้างสวยเลยครับคุณลูกค้า และอย่างที่ ทราบกันเลยครับว่ามากับเกียร์ e-shifter นะครับ 10 speed ข้อดีของเกียร์ e-shifter เป็นอย่างไร เกียร์ e-shifter นะครับจะเป็นเกียร์ที่ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้านะครับ ซึ่งจะมีความชาญฉลาดในการใช้งานนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเกียร์ e-shifter เองเนี่ย ถ้ารุ่นไหนของ NextGenRanger เราที่มีเกียร์ e-shifter นะครับจำไว้เลยครับคุณลูกค้า มันจะมีระบบช่วยถอยจอดอัตโนมัติมาให้ด้วยนะครับ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะถอยเข้าซอง ถอยแนบข้างนะครับ เกียร์ชนิดนี้จะให้ระบบตัวนี้มาใน Next Gen รุ่นนั้นๆด้วยนะครับผม ซึ่งคุณลูกค้าเองแค่ control เขาตามโปรแกรมที่เขาตั้งไว้ที่เหลือคุณลูกค้าปล่อยเลยครับ เดี๋ยวเขาจะถอยออกให้เอง ถอยเข้าให้เอง ที่เหลือคุณลูกค้านั่งรอยิ้มสบายอย่างเดียวครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ โอเคครับคุณลูกค้าเดี๋ยวผมพาไปดูด้านข้าง และความพิเศษของออปชั่นตัว Stormtrak ที่ให้มาจากโรงงานกันต่อว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปรับชมกัน มาดูด้านข้างนะครับของเจ้า Stormtrak 4x2 10 AT คันนี้กันนะครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับ จะเห็นว่าสิ่งที่ให้มาจากทางโรงงานนะครับ คิ้วซุ้มล้อขนาดประมาณ 3 นิ้วนะครับ บวกมากับความโดดเด่นอีกหนึ่งอย่างนะครับของรุ่น Stormtrak นะครับ ล้ออลลอยที่ให้มาจากโรงงานนะครับขนาด 20 นิ้วนะครับเป็นล้ออลลอยจากโรงงานและนี่ครับความพิเศษของรุ่นนี้ก็คือตัว ล้อเองเนี่ยเขาจะมีขีดแดงมาให้ ซึ่งรุ่นอื่นจะไม่มีมาให้นะครับ จะมีเฉพาะรุ่น Stormtrak อย่างเดียว รัดมากับยาง 25555 R20 นะครับผม เห็นไหมครับ เป็นยางกูเจียนะครับที่ให้มาจากโรงงาน อันนี้มั่นใจได้เลยว่านุ่มเงียบหนึบแน่นอนนะครับ ในส่วนของด้านข้างเบื้องต้นนะครับ ตัวกระจกข้างเองที่ให้มาเนี่ยจะเป็นการ สีดำนะครับตัดกับสีตัวรถนะครับในทุกๆรุ่นของตัว Stormtrak นะครับพร้อมกับกล้องมองในมุมอับนะครับผมและตัวไฟส่องสว่างนะครับเวลาเราเปิดขึ้นตัวรถนะครับจะมีไฟติดส่องสว่างมาให้ด้วยนะครับคุณลูกค้าเห็นไหมครับอันนี้มีประโยชน์มากนะครับเวลากลางคืนเวลาเราจะขึ้นรถเนี่ยสมมติเราไปเที่ยวเนี่ยเราเปิดประตูเนี่ยไฟชุดนี้จะช่วยให้เรามองเห็นพื้นที่ก่อนที่เราจะขึ้นรถนะครับผมและตัวกระจกนะครับปรับบานกระจกพับหูช้างแบบไฟฟ้านะครับพร้อม sport blind ที่ให้มากับตัว มุมอับที่ติดที่ตัวกระจกข้างหูช้างนะครับผม และความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับของรุ่น Stormtrak เลยนะครับที่ไม่พูดไม่ได้นะครับนี่ครับ ราวหลังคาครับคุณลูกค้าเห็นไหมครับ ตัวนี้จะสามารถปรับได้นะครับคุณลูกค้าเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมลองปรับให้ดูนะครับคุณลูกค้า เขาจะสามารถปรับเพื่อวางสัมภาระได้นะครับ ตัวนี้ ค่อนข้างสวยเลยครับ และใช้งานได้จริงนะครับ คุณลูกค้า ตัวนี้ใช้งานได้จริงนะครับผม ตรงเนี้ยราวหลังคาเองเนี่ยจากโรงงานที่ให้มาเนี่ยมีการรับน้ำหนักได้ไม่ต่ำกว่า100กิโลนะครับผมแต่ว่า อันนี้ผมขออนุญาตเตือนเลยนะครับว่าถ้าเราบรรทุกสัมภาระขึ้นหลังคาเทิร์นขึ้นหลังคาเมื่อไหร่เนี่ย การใช้ความเร็วก็อาจจะต้องมีการจำกัดนิดนึงนะครับ เพราะว่าด้านบนเนี่ยออกแบบมาให้ใส่สัมภาระได้จริง แต่ว่า performance ในการขับขี่ มันก็จะถูกจำกัดด้วย การบรรทุกนะครับ อันนี้ต้องระวังกันนิดนึง แต่ใช้ประโยชน์ได้แน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงเลยราวหลังคาของเจ้ารุ่น Stormtrak เองนะครับ ปรับพับเก็บง่ายครับไม่ต้องห่วงนะครับ และนี่ครับสำหรับเจ้าตัว Stormtrak นะครับที่ให้มาก็คือตัว roller shutter นะครับตัวนี้ผมจัดโปรแถมไปให้ด้วย ท่านใดสนใจรีบเลยครับคันเดียวรถผู้บริหารปลดระวางนะครับรถ Exclusive Car คันนี้เลยนะครับ roller ตัวนี้ที่เราให้ไปด้วยนะครับแถมไปในโปรโมชั่นด้วยไม่ต้องห่วงเลยครับคันนี้ใช้งานได้จริงมีเพียงคันเดียวนะครับเรียนแบบนี้นะและนี่ครับ roll bar ด้านหลังนะครับของรุ่น Stormtrak เองเนี่ยเขาจะมีการปรับเลื่อนได้นะครับค่อนข้างให้ความอเนกประสงค์ในการใช้งานเลยครับคุณลูกค้า เห็นไหมครับตัว ราวหลังคาเองเขาจะมีการปรับ เพื่อ ใช้ประโยชน์ในการล็อกสัมภาระต่างๆได้นะครับไม่ว่าคุณลูกค้าจะวาง rack นะครับพาดกับตัวราวหลังคาด้านหน้า turn ตัวใส่จักรยานหรือจะวางสัมภาระอื่นๆอยู่ที่คุณลูกค้าดีไซน์เลยครับอันนี้ แต่มีฟังก์ชันมีประโยชน์มาให้ครบเลยครับไม่ต้องห่วงเลยสำหรับเจ้ารุ่น Stormtrak ตัวนี้ สวยจริงๆครับสำหรับรุ่นนี้ เห็นไหมครับปรับได้เลื่อนได้นะครับและในส่วนของฝาท้ายนะครับด้านหลังนะครับไฟท้ายที่ให้มาก็จะเป็นแบบ Full LED นะครับพร้อมกับนี่ครับชุดแต่งที่เพิ่มมาให้นะครับตัวครอบท้ายที่ผมแถมไปให้ด้วยนะครับกับตัวโปรโมชั่นของรถคันนี้เลยนะครับเจ้า Stormtrak 4x2 10 AT รถผู้บริหารนะครับรถปลดประจำการนะครับรถ Exclusive Car คันนี้เลยและไฟท้ายนะครับของเจ้าตัว Stormtrak เองนะครับที่ให้มาก็จะมี blind spot ติดมาให้ด้วยนะครับเป็นตัวเตือนในมุมอับด้วยนะครับผมและนี่ครับด้านท้ายของ Stormtrak เองเนี่ยก็จะมีโลโก้คำว่า Stormtrak ตัวใหญ่นะครับพร้อมกับตัวหนังสือคำว่า Ford นะครับที่ให้มากล้องมองหลังก็มีมาให้นะครับ เรดาร์หรือเซ็นเซอร์นะครับที่ให้มาด้านท้าย 6 จุดเหมือนกับด้านหน้าเพราะฉะนั้นเวลาคุณลูกค้าถอยใกล้วัตถุหรือเข้าใกล้ในจุดต่างๆเขาเตือนเขาร้องเขาบอกตลอดนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับอันนี้มีความปลอดภัยในการใช้งานเป็นอย่างมากและนี่ครับ roller lid ที่ตัดที่ติดมาให้นะครับสำหรับรุ่นนี้เลยอันนี้เราแถมไปให้ในโปรโมชั่นเลยนะครับผม คุณลูกค้าเดี๋ยวผมขออนุญาตลองกดให้ดูนะครับว่า มันสามารถใช้งานได้ยังไงนะครับเดินหามุมไม่เจอแล้ว <laughs> นี่ครับคุณลูกค้า ไหนเอ่ยหาปุ่มโอเคครับคุณลูกค้ามาดูการใช้งานของ roller นะครับสามารถ กดที่รีโมทได้นะครับและ เราสามารถกดใช้งาน roller ได้นะครับตัวนี้เห็นไหมครับ roller shutter ที่ติดตั้งไปเนี่ยมีการรับประกันให้นะครับและตัว roller เขาเองเนี่ย การกันน้ำนะครับอยู่ที่ประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับสามารถใช้งานได้เลยนะครับและนี่ครับ roller ชุดนี้ของ Aero Glass นะครับที่ติดตั้งมาให้อันนี้ผมแถมนะครับแถมไปในโปรโมชั่นชุดนี้เลยและเดี๋ยวรอฟังกันครับว่าโปรโมชั่นที่ผมจะจัดให้กับเจ้า Stormtrak 4x2 10 AT คันนี้รถผู้บริหารไมล์น้อยคันนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวรอติดตามนะครับ แจ้งไว้ก่อนเลยครับใครไม่ฟังท้ายคลิปนี่ถือว่าพลาดเลยครับ ลูกค้า บอกได้คำเดียวครับว่าโปรโมชั่นคันนี้เจ็บและจุกแน่นอนนะครับ
เรานะครับ
โอเคครับเดี๋ยวไปรับฟังโปรโมชั่นและราคาค่าตัวสำหรับเจ้าคันนี้ที่ผมจัดให้กับทางช่อง Ford by บังเบสกัน
But don't you worry.
โอเคครับคุณลูกค้ามารับฟังราคาค่าตัวนะครับของเจ้า Stormtrak 4x2 10 AT คันนี้กันนะครับสำหรับลูกค้าที่รับฟัง ช่อง Ford by บังเบสของผมนะครับราคาตัวนี้ของเขาจะอยู่ที่ 1,279,000 บาทนะครับ1,279,000 บาทนะครับสำหรับค่าตัวของคันนี้เลยฟังดีๆนะครับต่อไปจะเป็นโปรโมชั่นที่ผมจัดให้ทางคุณลูกค้าที่รับฟังช่อง Ford by บังเบสของผมนะครับ คันนี้นะครับเบื้องต้นเลยอย่างแรก แถมประกันภัยชั้น 1 ฟรีนะครับซ่อมห้างนะครับ ด้านหลังโรลเลอร์ลิสมูลค่า 50,000 บาทที่ติดตั้งมาแล้วนะครับแถมฟรีครับคุณลูกค้า นะครับ และที่สำคัญเลยครับ ส่วนลดราคาตัวรถอีก 50,000 บาทครับ เอากันแบบนี้เลยสำหรับเจ้ารถ Exclusive Car คันนี้นะครับรถปลดระวางผู้บริหารคันนี้คันเดียวนะครับสำหรับ Stormtrak 4x2 10 AT สีเทา เมทัลลิกคันนี้นะครับผมให้ส่วนลดไปแบบนี้เลยได้สภาพแบบนี้เลยครับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจรีบเลยครับมันมีเพียงคันเดียวเท่านั้นนะครับผมเรียนแจ้งแบบนี้เลยส่วนรถแบบนี้รถคันนี้สเปคแบบนี้นะครับมีเพียงคันเดียวนะครับ ใครท่านใดที่สนใจสามารถทักสอบถามผมได้เลยนะครับผมเบสที่ปรึกษาการขายนะครับจาก Ford ไซดาบี้เจริญนครนะครับซื้อขายกับผมนะครับอย่างที่เรียนแจ้งเลยตรงไปตรงมาครับลูกค้าทุกท่านคือญาติอันนี้คือคติการทำงานของผมเลยนะครับแล้วก็ท่านใดที่ต้องการ จัดไฟแนนซ์สามารถทักมาพูดคุยสอบถามได้นะครับเดี๋ยวผมมีดอกเบี้ยพิเศษให้นะครับท่านใดที่ชอบแบบไหน แจ้งผมได้เดี๋ยวผมจัดให้ตามใจเลยครับคุณลูกค้า คันนี้คือรถผู้บริหารไมล์น้อยนะครับคันนี้ไมล์จะวิ่งอยู่ที่ประมาณ 6,000 นิดๆนะครับอย่างที่ผมเรียนแจ้งครับในนิยามของเขาเนี่ยมันอาจจะเป็นนิยามรถมือ2ก็จริงนะครับแต่ถ้าคุณลูกค้าสมมุติคุณลูกค้าตัดสดนะครับชื่อในเล่ม ชื่อแรกจะชื่อของคุณลูกค้านะครับไม่ใช่ชื่อของ ท่านใดนะครับแต่ถ้าคุณลูกค้าจัดไฟแนนซ์ชื่อแรกก็จะเป็นชื่อของไฟแนนซ์ลำดับที่2ก็จะเป็นของคุณลูกค้าแค่นั้นเองครับมันคือรถมือหนึ่งครับเราอยู่ในศูนย์บริการนะครับท่านใดที่มองหารถ ของ Ford เราในมือ2อยู่ผมคิดว่าคันนี้คุ้มเลยครับคุณลูกค้าเนื่องจากมันถูกดูแลโดยศูนย์บริการใช้งานโดยคนในศูนย์บริการนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยเดี๋ยวเอาอย่างนี้ครับท่านใดที่พร้อม จบคันนี้กับผมเดี๋ยวผมถ่ายของเหลวให้ด้วยครับอันนี้คือสิ่งที่ผมแถมเพิ่มให้นะครับสนใจรีบทักหาเลยครับมีเพียงคันเดียวเท่านั้นนะครับย้ำส่วนลดที่ 50,000 ฟรีโรลเลอร์ลิสนะครับชุดแต่งตามนี้ผมให้เลยครับลูกค้าประกันภัยชั้น1ผมแถมให้อีกสนใจรีบทักสอบถามผมเลยครับเบสที่ปรึกษาการขายจาก Ford ไซดาบี้เจริญนครโอเคครับคุณลูกค้า สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตจบคลิปการรีวิวเจ้ารถ Exclusive Car คันนี้คันเดียวไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาติดตามกันว่า ผมจะมี Next Gen รุ่นไหนของ Ford เรามารีวิวให้กับทางคุณลูกค้าและแคมเปญดีๆพิเศษพิเศษแบบไหนอีกนะครับยังไงวันนี้ผมต้องขออนุญาตขอตัวลาอัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีครับ
Eu já lavei o meu carro, regulei o som. Já tá tudo preparado, é que bem bom. Menina, fica à vontade, entre e faça a festa.